ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราพามาเที่ยวตลาดน้ำตลิ่งชัน นะครับ วันนี้เรามาเดินเที่ยวกันตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับ มีของขายเยอะแยะมากมายนี่เข้ามาตลาดน้ำตลิ่งชันก็มาไม่ยากนะครับ นั่งรถเมล์จากหน้าห้างฝั่งตรงข้ามห้างพาต้านะครับ ก็ สาย 79 ก็มาถึงแล้วครับ มาลงป้ายที่หน้าสำนักงานเขตตลิ่งชันพอดีนะครับ จะเห็นได้ว่ามีของขายเยอะแยะมากมายนี่เป็นทางเข้านะครับรถมากันเยอะเลยวันนี้ผมมาเป็นวัน เสาร์นะครับคนเยอะแยะมากมายเลย ก็ขายดอกไม้ต้นไม้อาหารการกินผลไม้ของชาวบ้านแถวนี้นะครับ ว่างๆนะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณสักบ่าย 3 โมงแล้วคนยังเยอะแยะอยู่เลยตลาดก็จะมีถึงราวๆประมาณสักบ่าย 4 โมงบ่าย 5 โมงเย็นนะครับคนเยอะแยะมากมายว่างๆถ้าไม่มีอะไร ไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนในกรุงเทพนะครับผมก็แนะนำที่นี่นะครับอากาศดีๆนะครับ อาหารการกินก็เป็นแบบพื้นเมืองชาวบ้านนะครับน่าสนใจมากเลยนะครับแวะมาเที่ยวกันนะครับ สวัสดีครับ ข้าวเหนียวมะม่วง สุกมากสุกน้อยเลือกเอาเลย40 บาทครับตามนี้ ประทังชีวิตไปได้หนึ่งมือ สาหร่ายทอดกรอบปรุงรสครับ
ครับขอเรียนเชิญนะครับสำหรับท่านแขกผู้มีเกียรติที่สนใจทัวร์นาทีละ1 บาทนะครับทัวร์นาทีละ1 บาท ซื้อบัตรได้นะครับที่ซุ้มประชาสัมพันธ์สีเหลืองใกล้ถนนโพแผ่นะครับ
นึกไม่ออกจะมาจ่ายตลาดที่ไหนแวะมานี่ครับ
16 นาฬิกาเรือเราออกนะครับ 16นาฬิกาเรือเราออกนะครับทัวร์นาทีละ1 บาท
ค่ารถไม่แพง มีเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ
ครับเปิดการขายบัตรอยู่นะครับเป็นเที่ยวสุดท้ายรอบสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ ครับและในวันพรุ่งนี้นะครับ9:45 น.รอบแรกครับ
พื้นบ้านชาวบ้านจริงๆครับสนุกสนานมากเลย
วันเดียวเที่ยว3 ตลาดนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นสวนกล้วยไม้นะครับขึ้นไหว้พระที่วัดหนองจอก
เอาละครับตอนนี้กำลังหาเรื่องกินนะครับ ข้าวเหนียวส้มตำไม่ใช่ไก่ย่างนะไก่ทอด
นอกจากนั้นนะครับก็จะไปทางคลอง
หลังจากลงแดงมานานไม่ได้กินตั้งนานแล้ว
ก็
ขอมากินถึงนี่ครับตลาดน้ำตลิ่งชัน ชิมโชว์หน่อยสิชิมโชว์หน่อยสิอร่อยเปล่า
โดยทาง
นี่นะครับ
เรานะครับไม่ได้ติดนะครับ ปรับปรุง นะครับให้
อร่อยครับ
เมื่อวาน
อร่อยอร่อยการันตีครับ
ที่ท่านได้รับทราบ